ไมเซล่าคืออะไร ทำไมจึงใช้เป็นส่วนประกอบในเครื่องสำอาง ไมเซล่าคือ detergent molecule หรือจะให้คุ้นเรียกว่าสารลดแรงตึงผิวหรือ Surfactant ดูชัดๆ โครงสร้างจะเหมือนลูกน้ำ คือมีหัวมีหาง ซึ่งเป็นทั้งส่วนที่ชอบน้ำและไม่ชอบน้ำ ส่วนหัวชอบน้ำเรียกว่า hydrophilic hydro ก็คือน้ำ ส่วน philic ก็คือชอบ ส่วนหางไม่ชอบน้ำแต่ชอบน้ำมัน จึงเรียกว่า hydrophobic hydro ก็คือน้ำ phobic หรือว่า phobia ก็คือไม่ชอบ เมื่อใช้ไมเซล่าบนสำลีหรือนำไปล้างหน้า ไมเซล่าจะช่วยนำความมันและสิ่งสกปรกออกจากผิวหนัง เพราะส่วนที่ชอบน้ำมันก็จะช่วยจัดการความมันและความสกปรก ส่วนที่ชอบน้ำก็จะช่วยชะล้างเมื่อถูกน้ำล้างออกไป นอกจากนี้โครงสร้างของไมเซล่ายังถูกนำไปใช้ในทางการแพทย์เพื่อช่วยลำเลียงยาไปยังเซลล์เป้าหมาย ไมเซล่าน่าสนใจมากมาย อย่าลืมทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะ